สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จะมีรุ่นนะคะปากกาเรเซอร์นะคะ มาฝากกันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รุ่นแรกนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Sonnet 17 นะคะ สำหรับตัว Sonnet 17 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Matte Black นะคะ แบบ ballpen นะคะลูกลื่นนะคะ Sonnet 17 เป็นโมเดล VIP นะคะ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตจริงๆเลยนะคะสำหรับตัวแหนบนะคะ เป็นแหนบสีทองก็จะมีตัวสัญลักษณ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว Parker นะคะ รุ่นใหม่เขาจะมีลูกศร คันธนูแบบนี้นะคะ 3 รอยแฉกนะคะ ตัวนี้ก็เป็น signature ของ Parker นะคะ Parker นะคะ Made in France นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีทองนะคะ ดีไซน์แบบหมุนนะคะ รุ่นตัว Sonnet 17 นะคะ body ตรงนี้จะเป็นทองทั้งหมดนะคะ แพ็กเกจของเขานะคะ ก็สำหรับกล่องก็จะมาเป็นดีไซน์รุ่นใหม่เป็นสีออกเทาเงินอย่างนี้นะคะ มีใบรับประกันอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ แพ็กเกจของเขานะคะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้สำหรับตัว Parker Sonnet 17 นะคะ Matte Black GT นะคะ ballpen นะคะ โอเค สำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะ ช่วงนี้เทศกาล เดือนแห่งความรักนะคะ ก็รุ่นนี้จะมี หลายสีนะคะสำหรับ body ตัวนี้นะคะ เป็น body ที่มีการดีไซน์ออกมานะคะ Herbal นะคะ จะมีการโค้งเว้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ballpen นะคะ ชื่อรุ่นก็คือ Herbal นะคะ ballpen นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวออกสีชมพูนะคะ ลักษณะการดีไซน์ของ Herbal เขานะคะ จะมีลายเส้นลวดลายในด้ามนะคะ body ตรงนี้เป็นสี pink นะคะ มีคำว่า Parker นะคะ ในส่วนของตัวอะไหล่ตรงปลายตรงนี้นะคะ จะเป็นรมดำนะคะอันนี้นะคะ เป็นรมดำนะคะ โอเค ดีไซน์สวยงามนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลักษณะการใช้งานเป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะ ก็ทำชื่อได้นะคะ แพ็กเกจกล่องนะคะ ก็จะมาเป็นกล่อง กระดาษแบบนี้นะคะ เป็นกล่อง Parker นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ โอเค รุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว ยอดฮิตนะคะ ยอดฮิตสำหรับตัวลูกลื่นนะคะ เป็นรุ่น IM นะคะ สำหรับรุ่นที่ถืออยู่นะคะ เป็นด้ามสีดำนะคะ แหนบสีทองนะคะ อะไหล่ก็จะตัดด้วยทองทั้งหมดนะคะ ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ เป็นดีไซน์แบบกดนะคะ รุ่นนี้มีอยู่ด้วยกันประมาณ 8 สีนะคะ วันนี้ตัวอย่างที่เอามาให้ชมนะคะ จะมีเป็นสีดำนะคะ เงานะคะ แหนบสีทอง แล้วก็แหนบสีเงินนะคะ ให้ดูแหนบนะคะ แตกต่างกันสีแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นแหนบทองก็อะไหล่เป็นทองทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เป็นเงินทั้งหมดนะคะ เวลาทำชื่อนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สีทองเหมือนกันนะคะ โอเค สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Jotter นะคะ สแตนเลสนะคะ เป็นด้ามสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ เวลาทำชื่อก็จะได้สีแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Jotter สแตนเลสนะคะ GT Ball Pen นะคะ ก็คือแหนบสีทองนะคะ เป็นดีไซน์แบบกดนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะคำว่า Parker ก็จะมีสลักไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมุนมาจะเป็น Made in France นะคะ เป็นดีไซน์แบบกดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Jotter เช่นกันนะคะสำหรับตัวนี้ จะเป็นตัว Jotter Oxford นะคะ เป็นแบบกด ballpen เช่นกันนะคะ จากสัญลักษณ์ของ ตัว Jotter นะคะ รุ่นนี้ จะมีคำว่า Parker อยู่ตรงนี้แทนนะคะ แล้วก็ Made in France นะคะ แหนบของเขาเป็นสีเงินนะคะ เป็นสัญลักษณ์เป็นแบบสามแฉกแบบรุ่นใหม่แล้วนะคะ สี Oxford นะคะ ความแตกต่างจากสีอื่นก็คือ ตรงนี้จะเป็นสี Jotter Oxford นี่จะเป็นสี grey ก็คือสีเทานะคะ ในส่วนของด้านบนตรงนี้จะเป็นเทาออกเข้มๆนะคะ แล้วก็ในส่วนข้างล่างจะเป็นเทาอ่อนๆ เป็นเล่นระดับกันนะคะ อันนี้ความแตกต่างกันนะคะ ส่วนตัวด้ามตรงนี้นะคะ เป็นสีเทาอ่อนแล้วตัดด้วยเส้นตรงแบบนี้นะคะ เวลาทำชื่อก็จะแนะนำให้ทำตรงจุดนี้นะคะ โอเคนะคะ เป็นดีไซน์แบบกดนะคะ สำหรับตัวถัดมานะคะ ก็จะมาเป็นตัวของ Artifact นะคะ Artifact รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่น Europa นะคะ ดีไซน์ของกล่อง Artifact เขาก็จะเป็นลักษณะขาวแดงแบบนี้นะคะ นะคะ ยูโรป้าตัวด้ามก็จะมีขนาดใหญ่ประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัว ดีไซน์แบบหมุนนะคะ สียูโรป้ามีด้วยกันอยู่ 3-4 สีนะคะสำหรับตัวนี้เป็นสีดำนะคะ เงาทั้งด้ามนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ สัญลักษณ์ของ Artifact นะคะ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวกลางด้ามจะเขียนว่า Artifact นะคะ รุ่นดำทองนะคะ เวลาทำชื่อมาก็จะได้สีทองแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ เป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ รุ่นถัดมานะคะ ก็เป็นตัวของ Artifact เช่นกันนะคะ ตัวนี้จะ เป็นดีไซน์ที่ขนาดของเขานะคะ ตัวด้ามจะทรงขนาดผอมเล็กกว่านะคะ แล้วก็เป็นสีดำทองนะคะ มีสัญลักษณ์ตรง Artifact ตรงนี้ แล้วก็ข้อความ Artifact นะคะ อยู่ที่ตรงกลางด้ามตรงวงแหวนนะคะ ตัวดำทองก็จะทำชื่อออกมาได้สีทองแบบนี้นะคะ เป็นดีไซน์แบบหมุนเช่นกันนะคะ สำหรับกล่อง Artifact ก็ณตอนนี้นะคะ มาเป็นตัวกล่องขาวแดงแบบนี้นะคะ ทุกรุ่นนะคะ โอเค ค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ เป็นตัว Sheaffer นะคะ Sheaffer นะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่น VFM นะคะ หมึกซึม Rollerball นะคะ ก็มีกันอยู่หลายสีนะคะ เดือนนี้สีที่ขายดีก็คือ Ruby เลยนะคะ เป็นสีออกชมพูเข้มๆนะคะ เลเซอร์ชื่อก็จะได้แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ของ Sheaffer เขาก็คือจะมีจุดขาวๆนะคะ อยู่ที่ตรงกลางแหนบแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนที่ตัววงแหวนก็จะเขียนว่า Sheaffer นะคะ รอบวงนะคะ หมึกซึม Rollerball ก็เป็นลักษณะตัวเปิดปอกแบบนี้นะคะ โอเค สำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็จะแถมให้เป็นตัวกล่อง หนังแบบนี้เลยนะคะ แค่ได้กล่องก็คุ้มแล้วนะคะ นะคะ Sheaffer นะคะ สำหรับรุ่นสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ จะเป็นตัวปากกาโลหะนะคะ ไม่มีแบรนด์นะคะ ตัวนี้นะคะ เราทำชื่อให้พร้อมกล่องพลาสติกนะคะ ก็ตัวนี้มาพร้อมหมึกน้ำเงินนะคะ ดีไซน์แบบหมุนนะคะ สวยงามนะคะ ทำชื่อนะคะ ก็เหมาะที่จะเป็นของขวัญนนะคะ สำหรับ ลูกค้าที่อยากให้ของขวัญในราคาที่ไม่สูงมากนะคะ เป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะ ตัวด้ามจับกระทัดรัดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกล่องด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้มีกล่องให้นะคะ โอเค นะคะสำหรับรุ่นสุดท้ายนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็รุ่นที่จะนำมาฝากกันนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะนำรุ่นใหม่ๆมาให้ชมกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ